สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกบอนสี เราจะให้เพื่อนๆมาชมบอนสี ที่เราปลูกครั้งแรกให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้คือบอนสี ที่เราปลูกแรกๆเลยค่ะ เป็นระดับแรกๆต้นๆเลย ได้ต้นนี้ก็ในรังนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย เราใช้ดินสูตรอะไร ทำไมบอนสีของเราถึงได้สวยงามขนาดนี้ แล้วจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ ถ้าใช้ดินสูตรนี้วไล รักษ์พรรณไม้ confirm เลยค่ะว่าบอนสีของเพื่อนๆจะสวยงาม ให้ชมนานไม่โรยราง่ายเลยค่ะ นี่เพื่อนๆคะนี่เจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วนะคะ เจ็ดเดือนกว่าแล้วที่เราปลูกมาและใช้ดินสูตรนี้ทุกรุ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ปลูกล่าสุดเลยค่ะ เปลี่ยนกระถางล่าสุด ได้ประมาณหนึ่งสัปหนึ่งถึงสองสัปดาห์ค่ะเพื่อนๆค่ะ โตแข่งกันมากเลยค่ะ เนี่ย อันนี้นะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมสูตรดิน แบบไหน ทำไมบอนสีเหล่านี้ถึงได้โตวันโตคืนแข่งกันได้ขนาดนี้ เพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่น เพื่อนๆต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะ ก็คือดินค่ะเพื่อนๆคะ ดินที่จะมาใช้ปลูกของเราในวันนี้ จะมาบอกเพื่อนๆสูตร ที่ไม่เคยหวง ไม่เคยกักเลยค่ะ สูตรเดียวนี้เลย คือใบก้ามปูเป็นหลัก ผสมกับมูลวัวแห้ง มูลวัวหมัก หมักให้ได้ที่นะคะ เป็นมูลวัวเก่านะคะ หมักให้ได้ที่นาน นานเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ พร้อมกับดินทรายหรือดินร่วนดินหน้าดินทั่วไปนะคะ ตามท้องไร่ท้องนานะคะ เอาหน้าดินกับมูลวัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆคือใบก้ามปู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราจะผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลา หรือว่าเวลาน้อยเพื่อนๆสามารถผสมทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วก็พร้อมวันไหนเพื่อนๆก็เอามาปลูกได้เลยอย่างที่เราทำนี้นะคะ วันไหนเราว่างมีเวลาว่างเยอะเราก็จะผสมทิ้งไว้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หมักเอาไว้ทิ้งเอาไว้ผสมใบก้ามปู มูลวัวหมัก แล้วก็ดินร่วนดินทรายหน้าดินท้องไร่ท้องนานี่นะคะ สามอย่างผสมเข้าด้วยกัน เสร็จก็รองก้นกระถางด้วยสิ่งนี้นะคะ กาบมะพร้าวสับ ซึ่งแช่น้ำและก็เปลี่ยนน้ำทุกวัน สี่ห้า วันขึ้นไปนะคะเนี่ย ให้สารแทนนินที่เป็นรสฝาดอยู่ในที่มันอยู่ในใบ ในกาบมะพร้าวสับอ่ะได้ ละลายทิ้งไปพร้อมกับน้ำนะคะ แล้วก็เอามาลองก้น ก้นอย่างนี้ลองก้น กระถางกระถางซึ่งเราจะใช้ วไลลักษณ์ใช้ทั่วไปในสวนนี่คือ จากกระถางนี้นะคะ นี่คือกระถางสี่นิ้ว ที่เราซื้อบอนสีมาเอ๊ะบอนสีมากระถางก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยสี่นิ้ว เปลี่ยนจากสี่นิ้วเราจะเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆคะเพราะว่าเขาโตพอที่จะใส่แปดนิ้วเลยโดยที่ เปลี่ยนครั้งเดียวแล้วก็อยู่ยาวเลยเหมือนที่ให้เพื่อนๆชมเมื่อ ข้างต้นคลิปนี้นะคะคือบอนสีที่เปลี่ยนจากสี่นิ้วเป็นแปดนิ้วแล้วก็อยู่ยาวเลยค่ะเพื่อนๆบอนสีจะสวยงามมาก นี่นะคะต้นใหญ่พอสมควรจากสี่นิ้วเป็นแปดนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆจากนั้น เราก็ทำการ ดูบอนสีแบบไหนพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางให้ดูอย่างนี้เลยค่ะต้นสูงแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆเป็นคืบแล้วล่ะใบก็มีสามใบขึ้นไปอันนี้ก็มีสี่ใบแล้วก้านแข็งแรงดีนะคะ อย่างนี้คือต้นองคุลิมาน เราก็จะเปลี่ยนกระถางเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็คอยชมต่อๆไปนะคะเราจะมาอัปเดตเพื่อนๆชมว่า หลังจากเราเปลี่ยนกระถางแล้วบอนสีเราจะสวยงามขนาดไหนเพื่อนๆทำการเปลี่ยนเลยค่ะเนี่ยทำการจับอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยทำอย่างนี้ ไว้ประคองต้นบอนสีไว้แล้วก็คว่ำหน้าลงนะคะ อย่างนี้บีบก้นเล็กน้อยเห็นไหมคะเพื่อนๆรากเดินดีมากคือเราเอา ซื้อเอฟมาซื้อมาก็อยู่กับเราได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งแล้วล่ะค่ะเนี่ยสัปดาห์ประมาณสัปดาห์ กว่าๆด้วยซ้ำนี่แข็งแรงดีแล้ว รากเดินดีมากเลยถึงค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะไม่ใช่ซื้อมาแล้วจะเปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่าบางทีการเดินทางของเขาจะทำให้ต้นเขา บอบช้ำค่ะเราต้องเอาเขามาไว้อนุบาลก่อน อย่างน้อยๆสามวันสี่วันก็ยังดีค่ะเราถึงทำการเปลี่ยนกระถางนะคะแล้วเพื่อนๆก็ตักดินใส่เข้าไปเลยค่ะ อันนี้เราหลังจากเราลองก้นด้วย กาบมะพร้าวสับแล้วเราก็ตักดินลงไปก่อนนะคะเมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆตักดินลงไป ลองดินที่จะใช้การปลูกน่ะลองก้นเข้าไปอีกประมาณเกือบครึ่งกระถางนะคะ ให้กะว่าวางบอนสีลงไปแล้วจะพอดีสวยงามไม่ให้ต้นบอนสี อยู่สูงกว่ากระถางมากเกินไปนะคะต้นบอนสีจะล้มแล้วก็ ใบ กิ่งใบเขาจะไม่ คือก้านใบเขาจะไม่สวยงามนะคะถ้าว่าให้เขาอยู่พ้น สูงเกินไปจากขอบกระถางให้ประมาณนี้นะคะจะพอดีมากเลยค่ะแล้วก็เอาดินใส่ลงไปขอบขอบกระถางให้ พอดีกับโคนนะคะ อย่าให้สูงมากเกินไปเพื่อนๆอย่าให้สูงถึงขนาดนี้นะคะ เนี่ยที่ทำให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามันจะเกิดการเน่าได้นะคะ แล้วก็จะเจริญเติบโตไม่ดีให้เพื่อนๆให้ใส่ดินเสมอกับโคนเขาเลยค่ะ ขนาดอย่างนี้เลยนะคะ ขนาดนี้ก็พอ อย่าให้สูงมากเกินไป เนี่ย เราก็กะไว้ว่าเดี๋ยวรดน้ำไปดินก็จะยุบให้พอดีกับโคนต้นเลยนะคะ อย่าให้สูงมากกว่าโคนต้น เดี๋ยวจะ ลำต้นต้นเขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตที่ไปในทางที่ดีพอสมควรนะคะ เนี่ย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก่อนที่จะเอาเข้ารังบอนสีหรือ ก่อนที่จะเอาออกไปตั้งไว้ตรงไหนอย่าเพื่อนๆสมมุติไม่มี ไม่มีตู้อบบอนสีเพื่อนๆก็ให้เอาไว้ ใต้ร่มรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาเขาออกไปตากแดดมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้บอนสีเหี่ยวเฉานะคะ จริงอยู่ว่าบอนสีเขาชอบแดดแต่ปลูกใหม่ๆอย่าเพิ่งเอาออกแดดนะคะเพื่อนๆคะ เพื่อเป็นการให้เขาพัก พักการที่เรา กระทบกระเทือนเขาปลูกใหม่ๆเขาจะอ่อนแอนิดนึง เพื่อนๆก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ และก่อนที่จะเอาเข้ารัง อันนี้เรามีรังบอนเราจะเอาเขาเลี้ยงในรังเพื่อความเขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีและสวยงาม เราก็จะทำการรดน้ำผ่าน ให้มันไหลผ่านกระถางไปก่อนค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย เราจะรดผ่านไปเลย แล้วค่อยพอน้ำเริ่มสะเด็ดดีแล้ว เราถึงจะเอาเข้ารังนะคะ เพื่อนๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วค่ะ ง่ายๆสำหรับการปลูกบอนสีให้เจริญเติบโต และก็สวยงามเหมือนอย่างเช่นที่ให้เพื่อนๆชมในรังบอนสีของวไลรักษ์พรรณไม้ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการเข้ารับชมและติดตาม วไลรักษ์พรรณไม้นะคะ สวัสดีค่ะ